สวัสดียามเย็นเหล่าเด็กกระโปรงทั้งหลาย ฉัน แมเลน แมเลนแม่มดแห่งดอกไม้ ฉันเป็นผู้เฝ้ามองการเดินทางของคุณ ก็อย่างที่คุณเห็น ฉันคือพี่สาวสุดสวย
โซเวนคัสแคสเตอร์ merlin prototype
เราไปตุ้งไม่พาเจ๊ไปหาผู้ชายตุ้งเราไปเออเฮ้ยทำไมไม่พาผู้ชายฮะโฮกุ ดอกไม้ตามหาผู้ ผู้ชายอยู่ไหน ฉันต้องการผู้ชาย ผู้ชาย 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 อ่า นั่นไงผู้ชาย เจอแล้วโฮกุอาวาลอน
Fate Grand Order Arcade โอ้ยเหี้ยไอ้แม่งพากยากชิบหายแสบคอโอ้ยเหี้ยกูไม่พากไรสัตว์อ๋อ